ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ จับโป๊ะอัยการดาว หลังเผยสาเหตุ เลื่อนสั่งฟ้องแก๊งบนเรือ คดีแตงโม หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกห้า อัยการดาวได้ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุ การเลื่อนสั่งฟ้องแก๊งบนเรือ คดีแตงโม ก็มีชาวเน็ตแห่จับโป๊ะแบบรัวๆ โดยนางสาวสุภาพรนิปปวนิชหรืออัยการดาว อัยการจังหวัดนนทบุรี เปิดเผยว่า ได้แจ้งเลื่อนผู้ต้องหาทั้ง หก คนในคดีแตงโม โดยนัดหมายอีกครั้งวันที่ เจ็ด กรกฎาคม หกห้า เนื่องจากเพิ่งได้รับผลการสอบสวนเพิ่มเติมจากพนักงานสอบสวน สภ.เมืองนนทบุรี โดยก่อนหน้านี้พนักงานอัยการส่งสำนวนไปยังอธิบดีภาคหนึ่ง ต่อมาอธิบดีภาคหนึ่ง มีคำสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติม ทางอัยการจังหวัดนนทบุรีได้แจ้งพนักงานสอบสวน ซึ่งได้รับผลสอบเมื่อเช้าทำให้ระยะเวลากระชั้นชิด เพราะอัยการจังหวัดนนทบุรีจะต้องตรวจสอบว่าครบถ้วนหรือไม่ จากนั้นจึงจะส่งให้อธิบดีภาคหนึ่งพิจารณาต่อตามระเบียบ คาดว่าจะสามารถส่งได้ภายในวันนี้ แต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าสอบเพิ่มกี่ประเด็น ประเด็นอะไรบ้าง ขณะนี้ยังไม่มีร้องขอความเป็นธรรมเพิ่มเติม หากมีผู้บังคับบัญชา จะเป็นผู้พิจารณายืนยันว่าในการเลื่อนแต่ละครั้งมีเหตุสมควร ส่วนกรณีที่แม่แตงโมจะถอนฟ้องคดีฆาตกรรมนั้น ในกรณีนี้เป็นคดีอาญาแผ่นดินที่เกี่ยวกับชีวิตของประชาชนหรือราษฎร จึงจะไม่ตัดสิทธิพนักงานอัยการที่จะฟ้องคดีดังกล่าว ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสิบหก แต่การสั่งฟ้องของอัยการและการพิพากษาในชั้นศาลจะแยกคนละส่วนกัน หากศาลพิพากษาออกมาถือเป็นที่สุด จำเลยต้องได้รับการวินิจฉัยความผิดตนเพียงครั้งเดียว ถ้าคำพิพากษาไต่สวนแล้วว่าจำเลยพ้นผิด หลักกฎหมายคือการนำหลักฐานสิทธิคดีอาญาของอัยการมาฟ้องระงับมาตรา สามสิบเก้า วงเล็บ สี่ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม นายอัจฉริยะเข้ายื่นหนังสือที่สำนักงานอัยการสูงสุด เพื่อขอตรวจสอบพยานเพิ่มอีก สาม ปาก คือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ พันเอกนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนลิน อดีตศัลยแพทย์ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ผู้เชี่ยวชาญด้านเรือที่สามารถระบุได้ว่าพิกัดที่ตำรวจแถลงว่าแตงโมตกท้ายเรือเป็นไปไม่ได้ รวมถึงขอสอบประเด็น สอบคราบเลือดบนเรือ ขอให้ยึดเสื้อผ้าของทั้งห้าคนบนเรือในวันเกิดเหตุมาตรวจ ดี เอ็น เอ และคราบเลือด สอบเจ้าของโกดังเก็บเรือถึงการนำเรือเข้าออก ส่วนที่โลกโซเชียลจับพิรุธก็คือการที่อัยการดาวมีภาษากายที่แปลกๆ การกระพริบตาถี่ๆ โดยชาวเน็ตมีความคิดเห็นดังนี้ ขอนอกเรื่อง เวียนหัวกะตาเธอ ภาษากายเธอ ชัดจัง ภาษากายอัยการท่านนี้ชี้แจงความประมาเพราะสาเหตุใดครับ พูดเหมือนท่อง ท่องเองงงเอง ทั้งที่อยู่กับอาชีพนี้มากี่ปี ข้อมูลที่พูดก็เป็นข้อกฎหมายทั่วไป น่าจะพูดได้ไหลลื่น ไม่น่าต้องท่องนะ ดูโลกโลกดูตื่นๆนะคะ หรือแค่ตื่นนักข่าว เป็นต้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ